นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
วางอวน
นี่คือการวางอวนครับผม
อวนจับปลา
วางอวนจับปลา
แค่แรงใจเดียวกันเลย
ได้อยู่เลยกำแล้วกำแล้ว
อะไร เดี๋ยว
เดี๋ยวขี่วนกลับไปเอา
ได้ไม่ต้องรับไม่ได้เลยดี
มา มันจะบอกนี้เลย
ไม่ วันนี้ก็ถึงมอดิฟพอดี
มอดี มันคล้ายๆเขาเรียกถ้าเป็นภาษาเหนือบ้านผมเขาเรียกใส่แน่งนะ ทำเหมือนกัน แต่มันไม่ได้ปล่อยอย่างเงี้ย เขาจะทำอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเขาจะน้ำไม่ลึกใช่ไหมเลยเขาจะเอาไม้ปัก
อันนี้อวนกุ้งไหมปะ นี่ก็อวนที่จริงอวนกุ้ง
เขาจะปักหัวปักท้ายแล้วเอาเนี่ยขึง
อ๋อ
ขึงแล้วให้พามมาชนแต่อันนี้คือปล่อยยาวเลย เอามันไม่ติดกันนะครับถ้าลงไป ตัวลูกถ่วงมันก็ดึงลงไป
แต่มาถึงว่าแค่นี้
มันได้กุ้งตัวใหญ่ๆโอ้ยติดเลย โลก
2 เมตรถึงไหมเนี่ยความกว้างมัน
ไม่กว่า
กินเลยนะมันต้องไปคอนตุ๊กอะไรอีก
ติด ขาดขาดขาด ตอนนี้อวนติดครับผม
ติดแล้วติดแล้ว
ได้
ฉลาม
แค่มันเลยพวกเจ็บก็เดี๋ยว
มันติดครับ
โอเคทาง
ติดติดนี่คือมันติดกันคือติดกัน
นี่ติดปลา
มันติด
อวนติดกัน
กูรับด้วยนะ
เป็นว่า
มันก็ได้อ่ะ